สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นอีกแล้วนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 วิชาศิลปะ สาระวิชา นาฏศิลป์ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐานค่ะ ตัวชี้วัดเลียนแบบการเคลื่อนไหวค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ เราจะมานั่งสมาธิพร้อมกันก่อนเข้าเรียน 5 นาทีค่ะ สำหรับในชีวิตประจำวันของเราต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเด็กๆ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดิน นั่ง นอน ยืน วิ่ง กระโดด หรือหยิบจับสิ่งของค่ะ การรับประทานอาหาร การคุยโทรศัพท์ การออกกำลังกาย ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นกันนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบ่งได้เป็นรูปแบบต่างๆ ดังนี้นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบลักษณะของธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เช่น ตัวอย่างที่คุณครูให้เด็กๆดูนะคะ คือ ลมพัดใช่ไหมคะ เด็กๆจะทำท่าเลียนแบบท่าทางของลมพัดค่ะ ในลักษณะที่เด็กๆสามารถจินตนาการเองได้ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนมีลักษณะต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบกิริยาท่าทาง เช่น การเล่นกีตาร์ การทำความสะอาดบ้าน การทำอาหารค่ะ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบการประกอบอาชีพค่ะ เช่น ช่างตัดผม ชาวนา คุณครู ทหาร ตำรวจ พนักงานดับเพลิง 3. การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบคนในวัยต่างๆค่ะ เช่น เด็ก วัยรุ่น และคนชราค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนกันนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางตำรวจจราจร และ การเลียนแบบท่าทางของคนชราค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ การเคลื่อนไหวของสัตว์มีมากมายหลายแบบนะคะ ได้แก่การกระโดด การวิ่ง การคลาน การเลื้อย การว่ายน้ำ บิน และการเดิน ซึ่งการเคลื่อนไหวของสัตว์แต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามรูปร่างของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ต่างๆค่ะ เช่น ท่ากบกระโดดนะคะ ท่าสุนัขยืน ปลาว่ายน้ำ เด็กๆก็ทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายหรือแสดงท่าทางเหมือนสิ่งของนั้นค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ตามจินตนาการ เช่น การทำท่าทางเลียนแบบเก้าอี้ สะพาน เครื่องบิน รถไถนา รถไฟค่ะ การแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบบทเพลง เป็นการฝึกทักษะด้านจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ทำให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน ซึ่งเราสามารถสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ เพื่อให้เข้ากับบทเพลง เนื้อหา และความหมายของบทเพลงนั้นได้ค่ะ เด็กๆลองทำท่าทางประกอบแสดงเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะคะ ตามบทเพลงที่คุณครูให้ดูนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
ตัวอย่างเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเกี่ยวกับสัตว์ เด็กๆลองทำท่าทางประกอบเพลงดูนะคะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างบทเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เด็กๆลองทำท่าทางตามเพลงกันดูนะคะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเนื้อหาในวิชา นาฏศิลป์ เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้ว เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลิงก์ แบบทดสอบนะคะ ให้เด็กๆทำลงใน Live Worksheet ค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆไปทดลองทำดูนะคะว่า ความรู้ที่เด็กๆได้ในวันนี้สามารถทำคะแนนได้กี่คะแนน ไปลองทำกันเลยจ้า คุณครูจะมาแนะนำวิธีการทำใบงานใน Live Worksheet ค่ะ เด็กๆลืมกันไปหมดหรือยังเอ่ย เมื่อเด็กๆกดเข้าไปในลิงก์ใบงาน Live Worksheet ที่คุณครูให้นะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆอ่านโจทย์นะคะ สำหรับแบบทดสอบในครั้งนี้คุณครูมีให้ทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ เด็กๆสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เพียงคำตอบเดียวนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Finish ค่ะ กด Finish แล้วแว่นขยายจะขึ้นให้เด็กๆกดเข้าไปในแว่นขยายนะคะ คะแนนจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอของเด็กๆใช่ไหมคะ และเด็กๆอย่าลืมแคปหน้าจอคะแนนส่งไปให้คุณครูประจำวิชาหรือคุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อเป็นการเก็บคะแนนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสาระวิชานาฏศิลป์มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ